แล้วทุกคนก็ตกลงตามลุงกาว่า คือ หาทางจ้างหมอลำสาวสวย มาลำประชันกันกับหมอลำชาย ชื่อหนู ที่อยู่หมู่บ้านของคูณเอง ส่วนหมอลำผู้หญิงนั้น ไปจ้างหมอลำอัมพร อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หมอลำหญิงคนนี้ คูณได้ยินเขาพูดถึงบ่อยๆว่ามีเสียงหวาน และมีรูปร่างงามมาก
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับชุดการแสดง หมอลำวาดอุบลนะครับจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
ค่ะ ค่ะโดยท่านผู้อำนวยการชาคริตพิมพ์หล่อนะคะ
นะครับและในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นความดีใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณแม่ชวีวรรณดำเนินนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับให้เกียรติมาร่วมในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัด
ลาพี่สาวคำนาง นางลาผู้สาวคำนางผู้ลาพี่เอ้ยนอนหวนน้อง
อุบลราชธานีในค่ำคืนนี้ครับ
นางเอ้ยนางละพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้ากะสันโสภาละผู้ยิ้มป่วยรวยคนสวยหวานใจบางอาย
และที่เห็นไกลๆนะคะ เหมือนจะเป็นท่านอาจารย์ธินกรอัตตไพบูลย์นะคะ
มีสู่ แล้วบ่นอคันผู้จบ
ใช่แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่าน
จังน้องละคันผู้งามจังน้องสั่งบ่เมื่อ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธินกรอัตตไพบูลย์พร้อมทั้งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริเพ็ญอัตตไพบูลย์ค่ะ
เกิดกรรม ทั้งเมืองดอก บัวงามบนบ้านละพี่ไอายเจ้าอยู่ละคันน้องเมื่อเกิดพ้น
นี่ครับมาบักจ่อนมาแล้วนะฮะ หมอลำกำลังมานะครับ
ละอายสิกอดแน่นแน่นให้ลง
มาบักจ่อนนำมาแล้วนะครับ
หอยในละแม่นปนปูหวังเอาเม ยอดโซ่
โอ้ยอ่อนซ่อนหมอลำผู้ยิ่งเนอนะครับ
เมื่อนอนขันสอดแต่เลียงสิขันอาสาฮับเจ้าไปเลี้ยงเคียงข้าง
หมอแค้นกับแอลหวานหวานครับ
แล้วแล้วมาบักจ้อนนี่ประกอบ
บ่ห่างให้นั้นนานี่นานวลนวล
ครับ
ครูใหญ่ไปโรงเรียน
นา ลานานวลนวลนา
ผู้ใหญ่บ่อย
ครูใหญ่ไปโรงเรียนสิ
ละวันใน
ครับ
ขี่มาบักจอน
ตาโอ้ยตาผู้ใดละวันในใน
ไปตรวจราชการ
ครับ
กะตา
ศึกษาธิการจังหวัดด้วยเนี่ย
น้องตาน้องตาน้องกะตา
แมนบอกครับจังสิได้ขี่ม้าเนาะครับ
แมนค่ะตามตำแหน่งนี่คือรถประจำตำแหน่งในสมัย
น้อง
รถประจำตำแหน่งนะครับ
ปัจจุบันนะคะ ค่ะสมัยตะกี้
คือ ถ้าเราจะพูดถึงหมอลำวาดอุบลเนี่ยนะครับทุกท่านคงจะนึกถึงนะครับคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับคุณแม่
ครับ
ค่ะชวีวันดำเนิน
ชวีวรรณดำเนินซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านนะครับที่ยังคงอนุรักษ์แล้วก็รักษาส่งต่อลูกหลานนะครับ
ค่ะ
ในวาดของอุบลของเรานะครับ
โอ้อิจฉาหมอแค้นเด้นะครับเพิ่นได้ไปอยู่ใกล้ผู้สาวหมอลำนะฮะ
เป็นการหยอกเย้า
ครับผม
ลำเตยโค้งแม่ชมยงงามสมศรี
สำหรับ ลำกลอนวาดอุบลครับก็ถือเป็นเอกลักษณ์เด่นประจำเมืองอุบลราชธานีโดยแท้นะครับกล่าวคือ
ลำเตยโค้งแม่ชมยงงามสมศรี
การลำในท้องถิ่นอื่นใดหากลำตามรูปแบบดังกล่าวนี้
ใจงามดังสายนาทีนวลนาลีช่างงามเหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินละสะเวินหัวใจยิ่งมองยิ่งเพลินละสะเวิน
กล่าวได้ว่าเป็นหมอลำกลอนวาดอุบลเพราะว่ามีแบบแผนกำหนดไว้ชัดเจนนะครับ
คำว่าลำวาดนะคะก็หมายถึงท่วงทำนองหรือ
หัวใจ ไปนี่ละแม่ละกับอายโอ้ยไปนี่ละแม่ละไปแล้วนี่ลำโค้งยาเดินทาง
ลำนำนะคะ วาดอุบลก็จะเป็น เอกลักษณ์นะคะ อย่างอปอฉลาดน้อยนะคะเพิ่นก็สิ
กับแม่นางนวล
ห้องหาฝ่าฝ่าเอ้
ครับ
ทองอำเภอเฮา
ยขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
แม่นความกัน
เดี๋ยว ลองลองหาฝ่า
อัศจรรย์คดโค้งแม่น้ำโขงช้ำมุนไหลหลังวังเวินแม่สายนั้นที่แต่คำไว้งาม
เขาว่าหมอลำอุบลนี่ต้องห้องหาฟ้าหาฝน
ห้องหาฝ่า
แม่นสองสีโอ้ยนั่นละ
นะครับ ขันบ่ห้องหาฟ้าหาฝนนี่บ่แม่นหมอลำทำนองอุบลนะครับ
นวลนา ละนานานวลนาโอ้
ฝ่าเอ้ย
<laughs> ต้องฟ้าเอ้ยขึ้นมาก่อนเลยเด้อครับ
ยสาวกูคิงบางเอ้ยโอ้ยสาวกูคิงเจ้าบางเอ้ย
ลองหาฟ้า ต้องให้อปอมาฟ้าห่อฟ้าล่ำแล้วนี่เนาะ พิธีกรที่ดีนะคะต้องโดนศิลปินดุนะคะถึงถึงจะอยู่ได้นะคะ
และที่กำลังเคลื่อนเข้ามาครับคือต้นเทียนพรรษาโบราณนะฮะประเภทโบราณของอำเภอตาลสุมครับ
ค่ะขณะนี้นะคะนักแสดงจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนะคะก็กำลัง แสดงในชุดหมอลำวาดอุบลนะคะก็ขอขอบพระคุณพลตรีสรชัดสุทธิสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ขอบคุณท่านมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี
เต้ยพามานำ เต้ยพามานำ
ขอบคุณท่านพันตำรวจโทเดชาพัฒน์
ชักชวนน้องอย่างบุญพลา
โชคสิริ วร วรางนะคะ
นำทางให้น้องสามเด้อคนดีอายบ่มี
ขอบคุณท่านดรถาวรศรีสุขขอบคุณ คุณเอื้อมพรสายเสมา
ใจลวงละให้แม่พุ่มพวงจงฟัง
ท่านสมยศปรีเปรม และที่สำคัญนั่นก็คือผู้บริหารยุคใหม่ไฟแรงนะคะ
พี่อายบ่ได้ น้องนี้ขอมีแต่เจ้านั้นเป็นผู้ขอละขอมีแต่เจ้านั้นเป็น
และยังจัดลานเวทีเด็กอวนเก่งด้วยนะคะนั่นก็คือท่านผู้อำนวยการชาคริตพิมพ์หล่อผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับ ตัวแทนนะครับจากอำเภอตาลสุมนะครับในปีนี้คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดต้นเทียน ประเภทโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็กครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยค่ะ
ครับ และที่ตามมาติดๆครับเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะฮะของวัดศรีประดู่ครับ
ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่นะคะโดยนายช่างสมคิดสอนอาจนะคะเป็นครูเทียนครูถ้ำนะคะและยังเป็นครูภูมิปัญญาด้วยค่ะ
จุดเด่นของเทียนของวัดศรีประดู่คือมีสีสันนะครับ
ใช่ นะครับ
จะใส่สีสันเยอะนะฮะซึ่งในปีนี้ก็จะเป็นช่างเทียนรุ่นใหม่
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ช่างบอล นะคะ ซึ่งกำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะคะ ในด้านศิลปหัตถกรรมนี่แหละค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วัดศรีประดู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างเทียนรุ่นไหนรุ่นไหนนะคะ ก็ยังคงความอัตลักษณ์นะคะ โดยการใช้กระจังลาย อีสานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายกระหนกก้ามปลานะคะ หรือเป็นลายกระจังยามนะคะ ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาวเมืองอุบลนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมทางด้านพุทธประวัติได้อย่างครบถ้วน